โอเคก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Tiger One Gamer นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับรถถัง T เจ็ดสิบสอง เอ วี นะครับผมเย้ นะครับก็ มันเป็นรถถังที่มีผู้สนับสนุนนะครับ ได้พีเอาไว้แล้วอยากให้ผมรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเค จริงๆตอนแรกก็จะรีวิวนานแล้วล่ะ แต่ก็คือยังเล่นมันไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทาง ไม่เข้าท่าเลยเข้าทาง อ่าเท่าไหร่ก็เลยใช้เวลาฝึกมันอยู่สักพัก ก็จนตอนนี้ก็เล่นมันเป็นละ ก็เลยจะมารีวิวเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับผู้สนับสนุนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆก่อนเลยสำหรับสเปคคร่าวๆของ T เจ็ดสิบสอง เอ วี นะครับผมก็จะมีเกราะด้านหน้านะครับที่หนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรด้านข้าง แปดสิบ แล้วก็ด้านหลังนี้จะ สี่สิบ นะครับผมก็ค่อนข้าง อ่ะก็ปกตินะ ก็ของรถโมเดิร์นด้านหลังก็จะบาง ส่วนป้อมนะครับก็จะด้านหน้าก็จะหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ รวมมุมองมุมเอียงอะไรก็อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ด้านข้างของป้อมจะหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะอยู่ที่ หกสิบห้า ก็คือตบกระบาลทีก็ปลิวครับ สำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นระบบ auto load นะครับ มีพลรถถังประจำ มีพลประจำรถถัง นะครับอยู่สามคนจะมี พลปืนผู้การแล้วก็พลขับนะครับ พลบรรจุไม่มีเพราะว่าใช้ระบบ auto load นะครับผมโอเค นะครับนี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะความเร็วก็จะอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเค ถือว่าเร็วใช้ได้ นะครับก็อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ไปเลยอย่า โอเค ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ใน map แรกนะครับ กับน้องโฟวิวของเรานั่นเอง เย่
แง่
โอเค ใน map แรกนี้คือ map Second Battle of El Alamein อาราเมนหรืออาราเมนเนี่ยแหละ อ่า เกิดเป็น อ่ะเจ็ดสองกันเลยแล้วกัน
มันเป็นความภาคภูมิใจโซเวียตมากครับนี้
เป็นรถคันเดียวที่มีกล้อง thermal ผู้การ
ถึงจะไม่ใช่แล้วก็ตัว
<laughs> ครับเราจะเป็น thermal gen สองเลยนะประเด็น
พี่พี่บัสเราเจอเราเจอเรื่องหายาก มีคนเล่นคายี่สิบเก้า
ว้าว เขาเล่นคายยี่สิบเก้าจริงด้วย
อืม
ฝั่งนู้นมีโทวอกด้วย
จริงเหรอ
โทวอกกับทีเอทีน่าจะมาด้วยกัน
เฮ้ย นี่เราต้องพิมพ์เป็นคนไทยสวัสดีครับ
โอเค เจอศัตรูแล้วหนึ่ง เอาแม่งหายไปละ
เจ๊เจ๊
ว้าย เกือบโดนยิง แอววิ่งลงคอนะครับดูสังเกตความเร็วของมันนะฮะ อันนี้
ดูว่าเราจะ
วิ่งในทะเลทรายความเร็วก็จะประมาณนี้แหละมุมกดโซเวียตอย่าไปเล่นกันเนินเลยไม่ยิ่งหายเลย วิ เฮ้ยมีฮอมีฮอมีฮอ
วิวัฒนาการ
วิ่งเข้าเมืองแป๊บ ว้าวมีฮอมาเฉย
เอ๊ะทำไมยิงไม่ตายสักที
เฮ้ยใครตายวะ
อ๋อวิกเกอร์มาร์เก็ต
มันคือรถอะไร
วิกเกอร์มาร์เก็ต
อ๋อ บักฟิกเกอร์
ทำไมหัวมันโตเอ๊ย
โดนอะไรยิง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 
ไม่ได้โดนยิงแต่เพื่อนเราโดนยิงเพื่อนเราไฟไหม้
ช่างเพื่อนมันไปเพื่อนไม่ตายหรอก
ถ้าระเบิดลงทีก็อร่อยเลยนะ
อ่าเนี่ยเพื่อนตายแล้ว แล้วเพื่อนโดนอะไรยิงประเด็น
สอง เอ สี่ ก็ใครยิงมาเนี่ย
ก็อยู่ในสโมก
ใช่
ศัตรูมีอยู่ทุกทิศทุกทางเลย
<laughs> มีศัตรูอยู่ตรงนี้ด้วย โอมัสพีเตอร์
ใจเย็นนะโฟวิลเราโดนล้อมอยู่
ต้องคงต้องตามต่อไป
ก็มีแต่วิธีเดียวเท่านั้นแหละนะ
เพื่อนรถอะไรยิงหัวผมไม่เข้าเมื่อกี้ ทะลุแล้วก็หาย
วิใครโดนยิง อ๋อมันยิงมาจากด้านหลังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแง่งแง่งโผล่มานิดนึง
มันคือรถไหลอ่ะดูน่ารัก
โอ้เต็มเต็มหัวสองเอ โอ้ยถอยหลังโคตรช้าไม่ถอยแล้วเออเพื่อนโดนยิงหนึ่ง อ้าวโหแล้วทั้งจุดเหลือกูอยู่คนเดียว
<laughs>
นี่ไง
อาสี่
<laughs> วิ่งมาแบบอยู่ดีๆวิ่งมาเฉย
สี่ ไม่ไม่ดี เออ
โอ้ยยิงเฉียดตูดไปนิดเดียว
ผมไม่ใช่จรวดมันนะ โอเคหรือว่าเราจะเจอ anti-aircraft ตัวอยู่คันนึงนะพี่บาส
ได้ยินเสียงลีโอมาด้วย
เป็นหรือพี่ซาโว
วิโนเพน
อ๋อมันไม่ไม่ชี้ผ่านเป็นชี้เป็นโอเค ชี้เป็นสวยแล้วเพราะตอนนี้ผมก็โนไฟโฟนเนอร์ อ๋อโฮเวอร์เลย เพื่อไม่ให้ถูกยิง
อ้าไม่เข้า
โอ้โห
เฮ้ยปืนมันพังนี่หว่าอ๋อเพิ่งเห็น
อือ บินได้แค่นี้แล้วก็ร่วงเลย
โอ้วีระ วีรบุรุษยึดจุดอยู่คนเดียว
<laughs>
อย่างนี้น่าได้แบบเหรียญวีรบุรุษแบบนักนักนักแคปจุด ไม่ ต้องบอกว่าวีรบุรุษแห่งการปกป้องจุดเอาไว้
The Hero of the Team อาจเป็นตำนานที่เจ็ดสองผู้ปกป้องก็ได้
ถอยถอย โอ้
ถ้าผมทำไปตัสกานะ easy แน่นอน
โอ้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  what the
เฟาเฟาคอน เฟาคอน
เออเอเองงง
เอเอที่สามารถข้ามอะตั้งแต่เอไปแทงมาแล้ว ตั้งแต่หอสูง
เฮ้ยมึงเป็น เอ เอ โดน เอส เอ ยิงตายโอ้โหจบแล้วโฟวิว
<laughs> เงียบกริบ เป็นคอมโบพี่บ้าตายผมต้องตาย โอ้ ตกใจ
อุ้ย
ฟาคอน
เพื่อนระเบิดต่อหน้าเลย
อุ้ย จะไปซากฟาคอนก็น่ากลัวเนาะ
อ๋อเปลี่ยนพวกมันละ
ชิวก้าผู้น่าสงสาร ป้าเห็นอะไรผมไม่เห็นเลยอ๋อเห็นเลย โอ้โอ เอ ห้า หรือ เอ หก นั่นน่ะดูไม่เป็น
เอเอหกมั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนยิงหลักก่อนพี่บัส
ปาสโมกไปก็ไม่มีปัญหา อ๋อดีจากข้างหลัง
โอ้ด้านด้านด้านหน้าพี่บามีรถถังเนี่ยได้เปิดจอดอยู่นะ สอง เอ สี่
ดูความเร็วในการถอยหลังนี่สิ
ไปยัง ไปแล้ว อืม ปกติดีดี
กว่าจะได้กว่าจะได้กินเขาเขาก็เอาไปกินแล้วเนี่ย
<laughs> ถึงจะออกมาทันเกมก็จบก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าแบบมันเป็นรถแบบเอบานอย่างงี้เมื่อกี้นี่แบบพี่มีโอกาสคิวได้อยู่นะ
เมื่อไหร่ฮอจะ เอ ทีจีเอ็ม
โอเคไปไปต่อกันตาที่สองเลย
นะ
โอเคก็เข้ากันมาอยู่กันใน map ที่สองแล้วก็อาจจะเป็น map สุดท้ายในวันนี้กับ map นอมังดีนะครับผม โอ้โห เล่นกับเนิร์นอีกแล้วกู
อุ้ยกลางคืนด้วย
โอ้กลางคืนด้วยตายแล้ว อ่ะเจ็ดสองเอวี
โอ้โหแล้วเฮลิคอปเตอร์จะทำการ
โอ้โห
ตอนผมปั่นผมแทบ
มืดอย่างนี้
แทบไม่ได้เล่นเลย
มืดชนิดที่ว่ากูไม่เห็นอะไรเลยถ้าไม่เปิดไหม
ตัวแล้วพี่บาสรถผมไม่ได้ modify night vision
ไปตามพี่มาตามพี่มา
เฮ้ย มีอุปกรณ์ให้ความสว่างอยู่พี่บาส
เออใช่
โอ้ยอุ่นใจขึ้นหน่อย
แบบนี้อะแบบนี้แบบนี้มันมีให้ สว่างเจิดจ้า
ฉลามน่าใจกิน
สว่างมากไปก็ไม่ดี
โอ้ มี laser rangefinder แล้วเหรอเนี่ย
ถ้าจะไม่ผิดมันยิงทิ้งได้นี่ไอ้ก้อนไอ้ก้อนเรืองแสง
ใช่ ตอนผมเล่นซีวีคือลองยิงเล่นอยู่ แต่ตอนนั้นยิงไม่โดนก็เลยไม่แน่ใจว่ามันพังได้เปล่า เฮ้ย อย่าแกล้งน้องบอลลุงน้องบอลลุงไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ต้องใช้จรวดของอันนี้ ต้องใช้จรวดของ บี เอ็ม พี สอง เอ็ม อ่ะ
อืม
โหอ่าอ๋อแม่งหายไปมืดตึบเลย
อืม
โอ้โหแล้วเกิดที่สว่างจ้าเลย
ทำไมจรวดบีเอ็มพีสอง จรวด บี เอ็ม พี สองมันเร็วจังสองเอ็ม
อือหือเจ็ดสอง
โอเคคอมบ้าตายนะ
เจ็ดสองกระโดด โหแล้วตรงนี้แบบยังสว่างอ่ะไม่ไหวหรอก
<laughs> มันจ้าซะเหลือเกิน ตื่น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 อู้ เออการกระโดดอะไรครับ โซเวียตสไตล์
วิอาริยาเต้วะ
อุ้ยพี่เดี๋ยวสองตายต่อหน้าผมเลยสวยแล้ว
เทเข้า
ผมเจอหัว เอ็กซ์ เอ็ม แล้วอยู่ตรงนี้
พี่พี่ตัวอาริยาเต้อยู่โอ้
มันคือ เอ็กซ์ เอ็ม
มาร์กไม่ได้
หรือเปล่า
ไม่เคยตั้งเซตมาร์กแล้วไม่ได้มันมันมันมาร์กไม่ได้
โอ้มันจ้องหน้าผมจ้องเขม็งเลยเอาโอเคตายแล้ว
เฮ้ย ไปละ โอ้โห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 
อู้
หืมมันโคตรสว่าง
นั่นแหละคำนานาที่ผมได้กล่าวไว้
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวที่ เจ็ดสิบสอง เอ วี ในวันนี้นะครับว่า ก็สำหรับรถคันนี้ก็อยากให้จัดหากันเอาไว้อย่างน้อยก็ ก็ยังดีนะครับ ก็อัตราเจาะอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผม โอเค ครับในคลิปสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปครั้งหน้าจะเป็นอะไรหรืออยากให้รีวิวอะไร สามารถ request เข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ